I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and pretty.
บวกอะไร
คนพันใหม่
อะไรนะ
คนพันใหม่ เนี่ยคนเนี้ย
ไม่เอา แล้วพี่ยิงคนผมยิงต้องได้
อ้าวอยากได้รู้ไงอยากทดสอบให้ทดสอบตัวไงว่ามันไหวเอาสรุปมึงเล่นกันกี่คน
ผมได้กัน3 คน
ไอเอิญ
เขาชื่อเอิร์ธไปเรียกเอิร์ธได้ไง
เอิร์ธ 5,500ไปงานถึกวะ คือไปถึกวะได้อยู่วะ โดนหัวตั้ง7 นัดมันตาย7 นัดที่ลองวีเอส
เยอะลอง test ดิ
คือบี damage 300ก็ตาย เอ็นวีดีมัน7 นัดอะ หัวนัดแรกก็ครึ่งหลอดแล้ว ทำอีกไป390เอิร์ธ ไม่มี320ซื้อ SVD ได้ป่ะ เทียบไปซื้อยางตาย แต่พี่บอกอะหลักกับพี่กัน พี่เล่น แรงละ เออโดนกันดีกว่า
ตาย เอิร์ธเจอกันไหมเอิร์ธ เจอไหมเจอไหม เจอไหมธนายธรรมดา เจเฮ้ยจะยิงพี่เฮ้ยประตูจะยิง อย่านะ
ต่อไปผมเล่นด้วยนะ
ทนายธรรมดานะเว้ย
อะไรเนี่ย พี่เอิร์ธแพ้แน่นอน
ไหวไหมว่าดีมันไหว เนาะไหวเนาะ ไอชื่ออะไรวะ MA เลยกูลืม มีเจสมีแม็ก
อะไรพี่
มึงจะมาสโคบด้วย ไปสโคบ
ให้ผมไม่ออก
ไอ้แม็กมึงก็ไปสโคบกับมันดิให้มันรอ นู่นไปสโคบนู่น
เป็ดอะไรเรา
อย่ามาเปลี่ยนชุด อ้าวเป็นไรอ่ะเป็นไรง่วงนอน มึงไปเกรียนมันมึงใช้ปืน ชักไวอ่ะ
มาพร้อมยัง
ชุดมึงชุดอะไรวะทำไมมีผ้าคลุมวะ
ฮัลโหล
เออมึงใส่ หมวกอะไร
เฮ้ยขอดวลกับพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมาดวลผมดิ อยากเจออยากเจอ
จะเจอมา
อย่าไปยิงมันเขา
Double kill!
มึงก็ไปเกรียนมันอีกอะ
เอาพี่เอิร์ธ
เฮ้ยเอิร์ธไม่เขียนว่ะ โคตรประเทศ
เอาดิบุกเข้าแล้วโอ้โหเจ็บดิเจ็บดิจุกดิเอิร์ธวิ่งกลับหลังครับเอาเรื่องมาครับโอ้โหต่างคนต่างกันโดนไม่อีกนัดมา เติมเลือดแล้วเติมเลือดแล้วว่าไงว่าไง ว่าไงสายย่อเอ้า เอ้าเอ้าเดี๋ยวเร็ว มึงยืนถือยาทำไมอ่ะเลือดตกเหรอ
เออเราไปดียิงกันต่อ
ไม่มีคนยิง กูเจอละ
อยู่เนี่ยนะอย่ายิงอย่ายิง ประตูอย่ายิงเรานะ เออสุดดัง
ยิงไปเลยกูคุมให้กูเห็นคนอยู่
ไอ้แม่งจะยิงกูอ่ะ เฮ้ยเจอเปล่าเจอเปล่า เจอกันไหม ไม่เจอนะ ที่ยิงมันดีมันยิงกวนประสาทอย่างเดียวเลย เห็นมันนะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วพี่อย่ายิงอย่ายิงมันแล้ว มาเจอมาเจอกันต่อเร็ว เมื่อกี้มันขาดท่านิดหน่อย แป๊บนึงนะ พี่ไปดูมาให้หน่อยดิ อย่าตั้งมาเกิดไกลเดี๋ยวมันไปยาก เอ้ยลืม ถอดหัวได้ไหมถอดหัวไม่ชอบไม่ถนัด โอ้ยโดนไอ้สัตว์ พี่
แน่หน่อย เจอกันไหมมาร์ค พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
มาเลยครับ ไม่พอ
คุณเบียร์ทางไงครับ เฮ้ยมาเจอกันก่อนเฮ้ย เจอกันเออ ประตูแชมเปี้ยนเกมอีกแล้ว ปืนหาอะไรน้อยโลกโคตรแรงเลย ไม่เอาพี่ว่าสู้เจอกับผมไหม
มึงอากาศไอ้999ทู
นี่อันนี้ใครวะอันนี้พี่
<laughs> มาเล่นอีกไหม
พี่ประตูพี่ใช้ปืน พี่เจอผมเปล่า พี่ถอดเซตดิ
เราอยากเจอกับ5,000ทูอ่ะ
ปืนแม่งโคตรแรง
พี่เอิร์ธมาพี่เอิร์ธ
เหลือละ
อย่าเพิ่ง พร้อมยังพี่ เล่นต่อเล่นต่อ ไปช่วยก่อนช่วยก่อน ออกไม่ได้
เจ๊ หอยกลับมา มันเป็นยังไงวะมันสึกฉิบ ทำ ผมเจอพี่ละ ผมไม่เจอพี่ละ ดีใจมันโคตรแรง ที่มัน damage อะไรครับ เดี๋ยวพาเดินดีเลยครับ มาฟังเรื่อง น้ามาเจอผมไหม
มามา ว้าว
พี่ถอดหัวนะ
เอ้ยตัวสวนมาตัวสวนมา
พี่ถอดหัวยังถอดหัวยัง
ชื่ออะไรครับชื่อไหนครับ
เฮ้ย500กว่าพันเองเว้ย
ชื่อทำไมครับชื่อ
เอาพี่มาเจอกันเลย มาร์ค มาเจอเอพีดี มาร์ค มามึงถอดกูให้มึงถอดกูใช้มึงให้มึงอะไรมึงถอดหัวนะเว้ย ถอดยังหัว ถอดหัวถอดหัว มาถอดหัว เฮ้ยกูมันเทพ EVD ว่ะมา เฮ้ย ผมไม่กล้า เจอกันเอง ผมไม่กล้านะ ขึ้นอะไรวะ ดูได้ไอ้เหี้ยเอ้ย200จริงมันยิงตัวสว่างตายไม่ใช่หรอ
พี่มึงจะหนีไปไหน
โอ้ยหัวอีเล็กตอน
พี่ประทูเดี๋ยวพี่ประทูอย่าเพิ่งโกงอะ พักก่อนพักก่อนพักโต๊ะก่อน ไปโกงได้ ฮะ เหี้ยโกงกู แป๊บนึงเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน ไอ้เหี้ย เหยียดแม่แย่เม็ด